สวัสดีครับ PhuKaBert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะครับ แพทย์แผนจีนนะครับ แนะนำ แปด วิธีในการดูแลสุขภาพนะครับ มาฝากกับเพื่อนๆนะครับ หนึ่ง ยาป้องกันโรคมะเร็งที่ดีก็คือการเดินอย่างเป็นประจำครับ สอง ยาอายุวัฒนะที่ดีคือการหัวเราะอย่างอารมณ์ดี สาม ยาเสริมความงามที่ดีมากคือการนอน สี่ ยาชูกำลังที่ดีคือการแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นอย่างเป็นประจำครับ ห้า ยาครอบจักรวาลที่ดีมากคือการดื่มน้ำอุ่นอย่างเป็นประจำ หก การป้องกันโรคกระเพาะที่ดีคือการคลึงท้องเบาๆเป็นประจำครับ เจ็ด ยาบำรุงปอดที่ดีคือการได้หายใจลึกๆเป็นประจำ และ แปด ยาเสริมแคลเซียมที่ดีคือการได้สัมผัสแดดอ่อนๆทุกเช้าเย็นครับผม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook เสริมสุขนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ ก็ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ PhuKaBert Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ